สวัสดีครับผมแค่จะมาบอกว่าขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ถูกตัดจากไลฟ์ไต่แรงบอลนี่เป็นเทคนิคชนะในราวแรกของด่านชายแดนใน1นาทีด้วยวิธีบุกไวแบบศัตรูยังไม่ทันตั้งตัวใช้แล้วได้ผลบ่อยมากเลยเอามาลงและจบเร็วกว่านี้ถ้าเพื่อนในทีมร่วมมือขอให้สนุกกับการรับชมขอบคุณครับ กลัว
ดูช็อตมาดูช็อตมาตรงนี้
ระวังไอ้คนเดินเดินเดินอยู่วูบนะ เอาเลยไหม อ้าว เอาเน็ต
นี่มา
มาแล้วเน็ตเมื่อกี้เน็ตที่ดึงไว้ <laughs> ดึงไปไม่ได้ ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นไปขึ้นไป go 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 เดินเลยไหม ไปเร็ว
ไปแล้วจ้าไปอยู่ได้
เอ้ยมันยิงโอ้โหมันยิงคืนยิงคืน
จอได้ผมจอได้
จอเลยจอเลย ตาย
อยู่ข้างบนน่ะเออ มองไม่เห็น
คนตายคนตายข้างล่างตายข้างล่างตาย
สวยสวยสวย เหลือข้างหน้าเพื่อนตรงทางยาวอ่ะทางยาวเพื่อนตรงนั้นแหละพี่ทางขวาขวาขวา
เพื่อนเอา โอ้โอ้แฟดยิงโอ้โอ้ตีตากูตากู
ตายแล้วดีกว่า ตรงสุดท้ายอยู่แถวเพื่อน เพื่อนที่ล้มอยู่อ่ะ
กูอยู่ไหน
อยู่ซ้ายนั่นแหละพี่ซ้ายซ้ายอ่ะ
Is active, protected at all costs.
ซ้ายปะ อยู่แถวไม่วะ
เพื่อน
อะไรเพื่อนเพื่อนลึงไปอยู่นี่ จบแล้วพี่นี่แหละปู
ตายตาย โอ้โหด้านบนโอเคตัวบนตาย
ที่ผมเลยไม่รู้
ไปหนึ่ง ผมมองมาเห็นในควันไงล่ะคุณ เอ้ย เงาสุดกำลังวางเพื่อนกำลังวาง
Bomb defusion initiated.
เฮียสูตรเพื่อนอย่างโหด
เฮ้ยเอาประตูแม่งโผล่มาพอดีเว้ยเออ ทำไม่โคตรอับปีอ่ะ
4 remaining.
ถ้าบอกว่าคุณก็เกยไม่ได้ยิงไม่โดนด้วย
หมออยู่ไหนอะหมอไม่ให้กระโดดตรงนี้หรอ
อ๋อหน้าเพื่อนเหรอ
โอเค
ผมสกินชมพูไปเชีย
เรียบร้อยค่ะ
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
<laughs> ทีมเราจะทีมเวิร์กเกินไปไหม
เลยอยู่ไอ้พี่กล้องเนี่ยอยู่ข้างบนว่ะเอ้ยเลยอยู่ข้างบนว่ะ
เดี๋ยวเดิมเราจะให้โล่เข้าไปก่อนนะ โล่เสร็จยังเดี๋ยวผมจะเจาะให้ พี่ชาย ปรับแล้วปรับแล้ว
เอ้ยเอ้ยมองไม่เห็นเอ้ยเขาเนี่ยเฮียตกใจหมด
เพื่อนศัตรู
สายนู้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
Bomb defusion initiated.
ดักรออยู่แล้ว หมอเพ
สูตรดี
Protect the defuser.
โอเคเรียบร้อย
เดี๋ยวจดรถเดี๋ยว
เจ็บ เฮ้ยปืนผมก็แรงอยู่นะผมว่า โอ้เย็นเย็นพี่ชาย
อยากให้อยู่ไม่ต้องห่วงรอเข้ามาผมเซอร์ไพรส์หมดเลย
ตาย โอ้ปืนดีดโอ้โหดีดขึ้นมาเลย ตูเจ็บมากเลยโดนไปนั่น
One Op 4 remaining.
โอเคอาซิด
สุดท้ายเท่าไหน รับเพื่อน
ท้าย โลไปแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย
Op 4
ปิดงาน
<laughs>
neutralized.
ปิดงาน
Mission successful.
มีกาแฟแล้วล่ะ เราผ่านเราเล่น
เอาเพื่อนปิดสองด้าน
มาหาได้ด้วยมีคนโดดมาหา
แล้วเพื่อนปิดสองด้านเอ้าแล้วเราเล่นไงอ่ะ โอ้โหเน็ต ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละวันนี้เน็ตมันไม่ค่อยดีเลย เอ้า
เอ้าล่วงแล้วเอ้าอะไรวะน่ะ
มีรถระเบิดเดินไป ไม่มีคนเดินเข้าไป เขา เป็นเขา เป็นเขา
Op 4 last operator standing.
แล้ว เราไปเขาไม่มองทางนี้เลย ระเบิดนี่
ดื้อคนละ
สุดท้ายเห็นเงา เขาจะเห็นเงา
ไปทางขวาเอาไปยิงขวาแล้วพี่
เจ็บมากเจ็บมากไปโอ้โหเคโมสองอันด้วย
ไปฟันเลยพี่เอาไปฟันเลย
<laughs> ออกไปเลย
เนี่ยเหรอ
เคโมสองอัน
อุ้ย ยิงไม่ทัน
เก็บฮิวก่อนเก็บฮิวตัวเองก่อน บ้าบอเคโมสองอัน นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
เอวไงเอวบางก็งี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน
เอวบางก็งี้แหละ
เกี่ยวเอวอะไรวะ
ความจริงแล้วเมื่อกี้ทนายยิงผมโดนแต่ผมวับหลบไง เอาโล่มางั้นเหรอโอเคได้เลยไปก็
น่าจะโดนระเบิด
สู้ ก็มันต้องมีคนมาทางนี้มาแล้ว จริง <laughs> จริงๆแล้วเราจับขา KOKI อยู่
ผมว่าก็ผมว่า
<laughs> ไม่ใช่แล้วคุณ <laughs> อ๋อที่ผมเดินเดินเดินไม่ไปนี่คือคุณจับขาผมอยู่ <laughs> อะไรเนี่ยคุณ <laughs> เฮ้ย เพื่อนจะเก็บหมดแล้วนะ
มีเสียงโลดดังอย่างวะ
โล่มอยู่ตรงหน้าต่างใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ยนี่ตรงผมได้ไงพี่
มีฟินก้าฟินก้าอยู่ห้องเก่าเราอ่ะ
ผมมีโลกแปดพี่ผมมีโลกแปดโอ้
โอ
ไม่ชน้อ่ะไม่ใช่โลกแปดฟิวโอ้โห
ตาย ฟิว <laughs> เอาละสองตัวไปยังไงยังไงยังไง ขวามาขวา มา
Op 4 last stop standing.
อ้าวขวาไม่มาทำไม <laughs> โอ้
All friendlies.
โอ้โดนนิดนึง
เฮ้ย เพื่อนสปอนให้แล้วนะ
คือแอด ไม่พี่แอดไม่ตาย
เฮ้ยได้ยินเสียงโลกแฟด ได้ยินเสียงโลกแฟดที่ใกล้เฮ้ยไม่ใช่หรือโลกเพื่อนวะ
ไม่เป็นไร
หน้าต่าง
เนี่ยฟิวไหวเนี่ย อ่า
ในนี้ก็หน้าต่างใช่ไหม โอ้โห ยิงไม่สามารถยิงทะลุระเบิดได้ ถามจริง
มาหรอ
มันเอาโล่รถระเบิดมาโอ้ ไม่ตายพกเอาเฮ้ยเฮียตายกับดักสวย
เฮ้ย
แลกกันคนละตัว
พี่ตัวพี่ฟิวอยู่หน้าพี่ฟิวหน้า
โลใช่ไหมเพื่อนหลัง
นั่นแหละสวยเพื่อสวย
หมด
Op 4 last stop standing.
สูตรเฮกพี่สูตรเฮก
ตัวท้ายละตัวท้ายคือตัวเมื่อกี้รถ
ตัวแอดปะ
รถ ระเบิดรถระเบิด รู้สึกว่าเข้ามาแล้วนะ ไม่ไงรู้ทัน
เอ้า
Op 4 eliminated.
รู้ทัน
แล้วซินในเงามืดอะ
<laughs> แต่งตัวอย่างสว่างเลย
ไวยังอะ
เดินพีเข้าสวนเก็บหมดเลยโหดจังอะ
มีหมวกกันน็อกมีหมวกกันน็อก เฮ้ยเคาะแม่งเลยเลย ยิงว่าหลังยิงว่าหลัง
ไม่มี ไหนวะ เฮ้ยอยู่ในห้องยินเสียง
Now secured.
เเอาเลยพี่
เรียบร้อย
One Op 4 remaining.
ผมวางระเบิดได้
ที่เหลือสองกระสุนเหลือสองนัด
ได้อยู่ฝั่ง นั้นหรอปะ
ไปมาแล้ว ตายไม่ต้องแล้ว
โดนไม่โดนว่าเว้ยเว้ย
Op 4 eliminated.
เฮ้ย เฮ้ยหมอ เฮ้ย
ไปดิ <laughs>
เฮ้ย เฮ้ยจิก
มีอะไรอะแต่ละตัวเฮ้ยเซฟโปลี
เฮ้ยแล้วมันมาเซ็ตอะไรข้างหูพี่แต่มันไม่เห็น
10
เฮ้ย
โอ้
seconds before insertion.
โหบริการแล้วเดียวแต่ละตัว
เซ็ตโปลีกจริงๆด้วย
Insertion.
เออ จริง
เฮ้ยเพื่อนเข้าไปแล้ว
Bomb has been located.
เฮ้ยไวยังอ่ะ นี่ก็ไว
เรียบร้อย
เจ๊ก โลตัวนี้โลเลยไป
เอานี่หมอนี่อ่า <laughs> ไม่ได้เลยเรา
4 last operator standing.
ปุ๊บ
เฮ้ย
Bomb defusion initiated.
เกือบเกือบ
Protect the defuser.
รู้เล้งล่างอยู่
ไปก่อน
มีคนสแกนโอ้โห เพื่อนทำอะไรว่างอ่ะ
เพื่อนเอาสไนส่องรูพื้น
เพื่อนหลุด เฮ้ยคือตัวระเบิดอ่ะ เฮ้
มีคนดูกล้องอยู่ไป นี่โต๊ะที่วาง
Friendly, last operator standing.
เจนนะเจน
เฮ้ยจิ้ม
<laughs>
Op 4 neutralized.
โอเคเยี่ยม แบ่งขึ้นแล้วเว้ยโอ้โห